เบียร์ให้น้องกินน้ำแน่
ข้อคือปูบิ
ไม่เอามิวที่แสงนี่
โอ
โอ้ยแล้ววัน
้ เนื้อเยอะมากตอนเนี้ย มันไม่ใช่เนื้อมันนะ
มันฟ้าแกอยู่
มันคือ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
กินปู
กินปูกันเหรอ
ใช่
อ๋อ กินปูกันเหรอ
อืม
กินปูอันนี้คนนี้ชื่ออะไร ชื่อเบิร์ด คนนี้ชื่ออะไร
ใจ
ชื่อไกด์คนนี้ชื่ออะไร
ที่
ชื่อเบียร์คนนี้ชื่อมิว
เบียร์ อืม
กินอะไรกันอ่ะกินปู โอ้โห อร่อยไหมอ่ะ
ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้
ฮะ
มาผมอ้าวอย่าทำสิ
โอ้ อร่อยหรือเปล่า
ก็อย่าทำมันสิ
โอ้โห กินปูกัน แหมโห กินด้วยดิ
ลองเอา
ฮะ
หนูกินพริกไม่ได้
กินพริกไม่ได้เหรอ
อืม
อย่ากินพริกนะ
ไปกินค่ะไก่
โอ้เหรอโอ้โหเบิร์ดกินพริกได้
พริกได้
อันนั้นกินพริกไม่ได้อือหือกินกันใหญ่เลย เอากินกินกิน
โอ้
โอ้โหอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้ไปไหนนะไม่กินกับเขาเหรอ
อันนี้มันอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยข้างล่างเนี้ยมันขี้มัน
เหรอ โอ้โหไปกิน
เอาช้อนควัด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 
กินกินกิน
อ่ะอ่ะทำหน่อย
เอาซ้อนควัดควัดเหรอ <laughs> เอาซ้อนควัดควัด
เอาเสียงลงในเบิร์ด
เอาช้อนแงะออกมาค่ะจะบอก
เอาซ้อนแงะออกมา
อืม
โอ้ซ้อนแงะออกมากันแล้วตั้งแต่แรกแล้ว
เอามาเอามา
เออเอาซ้อนควัดควัด
เอาช้อนควัดควัด
<laughs> อ่าเอาซ้อนควัดควัดอ่าควัดกับควัดเอาควัดออกมาเลย โอ้ แซ่บหรือเปล่า
แซ่บ
แซ่บอือหือกินปูกันแซ่บมาก โอ้โห
เออดีมากดีมาก
เอาซ้อนควัดควัด
เข้าใจเข้าใจ
โอ้โห มิวอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยหรือเปล่า แซ่บหรือเปล่า
แซ่บ
คนนี้ไม่กินแล้วนี่เล่นเกมอย่างเดียวเลย นี่เขากินปูกันเนี่ย อ่า
เอาไว้ไว้มันมันไม่กินมาได้นะ
เขากินปูกันไม่กินกับเขาเลย
กินวะ
หนูอยากกินอีกอ่ะ
อ้าวหนูอยากกินอีกอือหือไม่ใช่มันหมดแล้วเหรอ
ไม่ยังเหลือปูอีก
ยังเหลืออีกเหรอมันเหลือกี่ตัว
โอ้ ตั้งสี่ตัวแน่
ตั้งสี่ตัวอือหือ
อยู่ไหนล่ะ แต่ปูดิบนะใช่ไงก็สามารถไปต้มได้
เหรอ สามารถไปต้มได้โอ้โหปูดิบ
พี่มีพี่มีปูอีกไหม
ปูดิบสามารถไปต้มได้
เฮ้ย
อ้าวอันนี้เผ็ดแล้วอ้าวไปไปกินน้ำแล้วแล้ว เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยไกด์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้โห